กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม Esan Gaming ซึ่งวันนี้อีเวนต์ฮาโลวีนมีอัปเดตมาใหม่นะครับ นั่นก็คือ ตัวละครใหม่ที่มาถึงในครั้งนี้จะชื่อว่าแอนเดรีย ความสามารถพิเศษเมื่อโจมตี critical แล้วจะทำให้ศัตรูติดไฟ มี stat ดังนี้ค่าวาโลถือว่าสูงจัดเลยนะครับ ซึ่งคลิปรีวิวนางก็จะออกมาทีหลังนะครับ หลังจากที่ผมได้นางมาแล้ว skin ที่มาในครั้งนี้ก็จะมี skin ของ Redneck Worthy skin ของ Juggernaut College Jester skin ของ Medic ซึ่งชื่ออ่านยากผมจะเรียกว่า Nurse Head ละกัน ซึ่งแน่นอนครับอีเวนต์ฮาโลวีนก็จะมาพร้อมกับอีเวนต์จำกัดเวลาก็คือการแลกฟักทองมาเป็นกล่องแล้วก็เปิดสุ่มหานะครับ ซึ่งสามารถใช้แบงค์ในการซื้อฟักทองตรงนี้ได้ แล้วก็ iconic อันใหม่ที่มาก็คือเขต ซึ่งอันนี้มันก็จะ drop ตาม map จะรีซึ่งทุกๆสามวัน ซึ่งผมจะเก็บครบเลย ส่วนฟักทองที่เห็นอยู่นี้ก็คือ มันจะอยู่ในแค่ช่วงอีเวนต์เท่านั้น ก็อย่าลืมเก็บกันลาเพราะว่ามันจะค่อนข้างจะประหยัดเวลาได้เยอะมาก ก็อย่าลืมเก็บให้ครบนะครับ ซึ่งตอนที่อัด footage นี้ผมก็พลาดไปแล้ว ก็คือเก็บพลาด แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าผม ไปตามเก็บมาเรียบร้อยแล้ว คือจะเอาไปสรุปยอด ของประวัติการสุ่มในท้ายคลิปทีเดียวเลย ซึ่งก็ฟังเพลงของอีเวนต์ฮาโลวีนต่อกันไปเลยนะครับ ซึ่งมีการ buff nerf ตัวละครด้วย ซึ่งตัวละครที่ได้ buff ในครั้งนี้ก็จะมีชอปเปอร์ลดเวลา cooldown จาก หกสิบ วิเป็น สี่สิบห้า วิ ส่วนโซเจอร์ไอโซเดอร์ก็เหมือนกันจาก หกสิบ วิไป สี่สิบห้า วิ ส่วนตัวละครที่โดน nerf ก็จะคือจักเกอร์นอต โดนเพิ่มเวลาจาก ยี่สิบห้า วิเป็น สามสิบห้า วินาที และ เพิ่มตัวของราคาเรียกมาเป็น สามสิบห้า ก็ที่โดน nerf ก็น่าจะเป็นพลังทีมที่เขาไปอยู่ด้วยนี่แหละ เซตที่ได้รับการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้ก็คือ Firefighter จาก เพิ่ม damage ไฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโจมตีใส่ศัตรูที่ติดไฟแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมจะเอามารีวิวพร้อมกับ ตัวของแอนเดรียเลย จะได้เป็นการทดลองไปในตัว และแน่นอนอีเวนต์ฮาโลวีนซึ่งอีเวนต์นี้จะรีทุกๆวันตอน แปดโมงตามเวลาประเทศไทย ก็จะกินเวลา สิบสี่ วันตามที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ ส่วนที่เห็นอยู่นี้เราจะไม่สามารถก๊อปทีมคนอื่นได้เพราะว่ารูปแบบการเล่นมันคือ ต้นกำเนิด supply run นั่นเอง ก็นี่แหละ ซึ่งคลิปนี้ หรือคลิปการเล่นอีเวนต์อันนี้ก็จะแยกมาอีกทีนะครับ เอาล่ะมาถึงขั้นสุดท้าย หลังจากที่ผมเล่นอีเวนต์รอบแรกไปก็ได้ skin มา ทีนี้ในเมื่ออัปเดตมาแล้วเราก็ต้องจัดสักหน่อยเพื่อเอาฤกษ์เอาชัย ช้าก่อน ซึ่งคุณสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ ถ้าคุณต้องการว่า โอ้ย กว่าจะสะสมแบงค์ได้ไปซื้อทีมเจอมันผจญแบบนี้ก็ไม่ได้นะ มาเลยครับ สิบ ยี่สิบ กล่อง กล่องที่ ยี่สิบ ก็ช่างแม่ง โลแรก ไม่ได้อะไร อืม เกลือ โลที่สอง ยี่สิบ กล่อง ปัก ได้ skin เลดเน็กมา อืม ดีอยู่ กล่องที่ สามสิบ อ่ะ ดูประวัติสักหน่อยแล้วกันครับ นี่ ผมก็แอบสุ่มไปแล้ว สิบ กว่าครั้งไง อ่ะ ต่อมา ปัก อ่า skin จักรนอต ถือว่าดีดีดี ต่อมา กล่องที่เท่าไหร่ไม่รู้ ลืม น่าจะกล่องที่ สี่สิบ อ่า เกลือ อ่ะ กล่อง ห้าสิบ ครั้งสุดท้าย คือได้ skin Medic มา มา ผมจะให้ดูการสุ่มทั้ง หกสิบเก้า ครั้งของผมนะครับ ก็สามารถ pause ดูกันได้เลย คือผลประกอบการในวันแรกครั้งนี้ก็คือได้ทุก skin ยกเว้นตัวละครใหม่แอนเดียนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ